สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ กำเนิดขึ้น เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2024 4 ทุ่มครึ่ง <laughs> ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ฟุตบอลไทยลีก มีเตะในคืนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอเข้าพื้นที่ ฟุตบอลไทยลีกบ้านเรานะไทยลีก 1 บ้านเรานัดที่ 23/30 แล้วแหละ ประจำวันที่ 3 นะครับ พรุ่งนี้มีอีก 2 คู่นะครับ ก็เดี๋ยวขอรายงานวันนี้ก่อนนะครับ ของเมื่อวานนี้ประจวบเนี่ยชนะตราดไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วการท่าเรือก็ชนะ สุโขทัยไปเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้นะครับคู่แรกนะครับ ชลบุรีนะครับเปิดบ้านเอาชนะเชียงรายไปได้2-0นะครับ ทำให้ชลบุรีนี่โหขึ้นมาเลยนะครับอันดับที่ 12 ของตารางแล้ว แข่ง 23 ชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 10 นะครับมี 25 คะแนน ตามหลังสุโขทัยอยู่ 1 แต้ม เหนือประจวบอยู่ 2 แต้ม เหนือโซนตกชั้นอยู่ 2 แต้ม ก็ค่อยยังชั่วนะโค้ชเฮงหายใจโล่งแล้ว หลังจากแมตช์ที่แล้ว โดน แบงคอกถล่มมา 6-0 แบบมี <laughs> หมัดมวยด้วย <laughs> ก็ เป็นเปิดการลงโทษอะไรมาเรียบร้อยแล้วแหละฮะก็ว่ากันไปนะฮะ คู่ต่อไป เชียงรายยังไม่ได้รายงานเชียงรายเลยผู้ ปราชัยในเกมนี้โอ้เชียงรายสถิติไม่ดีเลยครับ สถิติไม่ดีมา5นัดเลยครับ5นัดล่าสุดแพ้รวดเลยนะครับ ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยครับที่เชียงรายแผนการเล่น ผู้เล่นหรืออะไรทำไมมันแพ้เยอะขนาดนั้นปกติเชียงรายไม่ขนาดนี้นะครับ แข่ง23ชนะ6เสมอ8แพ้9ตอนแรกก็ดีๆนะอยู่ลำดับที่5แล้วก็หล่นมาอยู่ที่9นะมี26แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังนี่แพ้รวดเลยครับรวดเลยนะครับเป็นสถิติสโมสรได้เลย นะครับเชียงรายนะครับอยู่ลำดับที่9ของตารางนะครับ คู่ต่อไปนะครับของวันนี้ขอนแก่นถล่มเทโร4-0นะครับผม เทโรไม่ work แล้วมั้ง นี่เทโรนี่เปลี่ยนโค้ชมาเลเซียแล้วก็แพ้รวดเลย3นัด เก็บได้1แต้มในนัดแรกนะครับ3นัดหลังก็แพ้รวดเลยโดน ขอนแก่นถล่มขึ้นไปลำดับที่8เลยครับขอนแก่นนะครับ ขึ้นไปลำดับที่8เลยแหมน่าสนใจมากเลยครับ ก็ เนี่ยนะฮะ ก็ทำให้ขอนแก่นเนี่ย มีอยู่27แต้มโดยแข่ง23ชนะ6เสมอ9แพ้8นะครับ27แต้มนะครับ ส่วนเทโรเป็นบ๊วยเลยครับทีนี้จอมเป็นบ๊วยแบบทางการเลย แข่ง23ชนะ5เสมอ5แพ้13นะครับมี20แต้มนะครับจมบ๊วยเลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับ BG นะครับเปิดบ้านเสมอกับ ทีมจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ1-1แม่อย่างสุดมันเลยครับ ก็ทำให้บุรีรัมย์เก็บได้เป็นจาก เป็น50แต้มแล้วจาก49เป็น50แต้ม นำแบงคอกไปอยู่5คะแนนนะครับ แต่ว่าแบงคอกเนี่ยจะเตะวันพรุ่งนี้จะคิกออฟวันพรุ่งนี้ถ้าชนะก็จ่อคอเลยครับทีนี้จ่อคอเป็น48แต้มแล้วก็ เป็นเตะน้อยกว่า2นัดนะครับถ้านับวันนี้ด้วย2นัด โดยบุรีรัมย์เนี่ยแข่ง23ชนะ14เสมอ8แพ้1นะครับมี50แต้มนะครับ ส่วน BG นะครับยังอยู่ที่4อยู่ครับ แข่ง23ชนะ10เสมอ8แพ้5นะมี38แต้มนะครับ ก็ยังไล่การท่าเรืออยู่ห่างๆอยู่นะยังห่างอยู่แต่แอนถือว่าห่างอยู่ครับ38ส่วนการท่าเรือมี45นะครับนะ7แต้มนะ คู่ต่อไปสุดท้ายก็เมืองทองของแอดนี่แหละฮะถล่ม อุทัยธานีไป5-2ครึ่งแรกเนี่ยแหมสูสีนะครับอุทัยธานีมาดี พอมาครึ่งหลังก็ สกอร์เป็นไปตามนั้นเลย ทำให้เมืองทองนะครับขึ้นมาอยู่ลำดับที่5นะครับจากลำดับที่7หรืออะไรเนี่ยขึ้นมาอยู่ลำดับที่5มี34คะแนนด้วยสถิติสุดหรูเลยครับ สถิติ5นัดเนี่ยชนะ4เสมอ1นะครับ เก็บไปได้34คะแนนแข่ง23ชนะ10เสมอ4แพ้9นะครับ มีอยู่34แต้มรั้งลำดับที่5ของตารางไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มีสิทธิ์จะไล่ BG ได้เต็มตัวละงานนี้ ส่วนอุทัยธานีหล่นไปอยู่โซนตกชั้นอย่างเป็นทางการเลยอยู่ลำดับที่14ของตาราง แข่ง23ชนะ5แพ้8มี10คะแนนเอ้ยโทษทีมี23คะแนนเอ๊ะวันนี้ยังไง ก็ทำคลิปดึกไป มี23คะแนนนะครับตามตารางเลยเราอยู่ลำดับที่14นะครับ ก็ผลการแข่งขันเนี่ยแอดเอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถดูได้เลยแอปคุมดนตรีไว้หน่อยหนึ่งกลัวจะมันจะเร็วไปนะก็คุมไว้หน่อยหนึ่ง ก็ไม่มีเสียงพากย์นะครับเลยคุมดนตรีไว้ก็ดูแค่ผลเอา พรุ่งนี้มีราชบุรี ต้อนรับการมาเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดนะครับทรูแบงคอก ส่วนนครปฐม ต้อนรับการมาเยือนของลำพูนนะครับ ราชบุรีเนี่ยอยู่ลำดับที่ 6 ของตารางนะครับ แข่ง 22 ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 8 มีอยู่ 32 แต้ม สถิติ 5 นัดหลังนี่รู้มากเลยครับ จริงๆอ่ะไม่ควรแพ้สุโขทัยนะครับ แต่ก็เป็นแพ้ไปก็ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ มีอยู่ 32 แต้มนะครับ ราชบุรีหลังอันดับที่ 6 อยู่ ส่วน คู่ต่อกรก็คือแบงคอกรองจ่าฝูงนะครับพรุ่งนี้ต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมากเลยโอ้โหมันหยดติ่งเลยวันพรุ่งนี้ ก็มี 45 แต้มนะครับของแบงคอกนี่ตามหลังบุรีรัมย์จ่าฝูงอยู่ 5 แต้มต้องการอย่างมากเลยครับ 3 แต้ม 21 นัดเนี่ยแบงคอกชนะไป 13 เสมอ 6 แพ้ 2 นะครับ 45 แต้มแล้วแหละ ตามหลังจ่าฝูงอยู่ 5 แต้มนะครับหลังอันดับ 2 คู่สุดท้ายของนัดที่ 23 นะครับนครปฐมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนนะครับผม ลำพูนวอริเออร์นะครับมาอยู่ที่ เจ้าบ้านก่อนนะนครปฐมเนี่ยอยู่อันดับที่ 10 นะครับ แข่ง 22 ชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 8 มีอยู่ 26 แต้มนะครับสถิติ 5 นัดหลังเนี่ย เก็บได้ 6 แต้มนะครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับหลังอันดับที่ 10 ของตารางอย่างปลอดภัยโอ้ยไม่ปลอดภัยหรอก ยังไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าโซนตกชั้นนี่มี 23 แต้มมีสิทธิ์หล่นเลยครับมีสิทธิ์หล่น ต่อไปนะครับลำพูนอยู่อันดับที่ 7 ของตารางนะครับ ก็ แข่ง 21 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 8 มีอยู่ 29 คะแนนนะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดหรูเลยครับแพ้แค่แมตช์เดียวชนะ 3 เสมอ 1 นะครับอ่ะ ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับวันพรุ่งนี้มีอีก 2 คู่นะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับแอดจะโหลดเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็โหลดขึ้นเลย โอเคครับสวัสดีครับ